วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม ป่าชายเลนครับท่าน สิ่งที่ท่านไม่เคยเห็นในป่าชายเลนว่ามีอะไรบ้างครับป่าชายเลนเป็นสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ไว้อ่อนครับสัตว์น้ำไว้อ่อนครับกุ้งห้อยปูปลาครับ ถ้าเราไม่ช่วยกัน จับปูจับปลาโดยไม่ได้อนุรักษ์ ก็นานบ้านก็จะหมดไปครับหมดไป เพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่ เพาะเลี้ยงสัตว์ไว้อ่อนครับเพาะเลี้ยงกุ้งกุ้งห้อยปูปลาไว้อ่อนอ่อนครับ มีต้นไม้อ่า ต้นต้นต้นป่าชายเลนครับป่าชายเลน สิ่งที่ท่านไม่รู้ในป่าชายเลนครับผมพามาให้ชมครับวันนี้ครับ อ่าค่อยๆไปครับ อ่าเดินในป่าเดินในป่านี้ครับ อุดมสมบูรณ์ไปได้ ต้นไม้หน้าหน้าพันธุ์ครับ ป่าชายเลนมีป่ากุ้ง มีต้นกุ้งกลางต้นปีปีครับ เห็นเห็นครับ เห็นไหมครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติครับ แต่ก่อนลงมาตรงนี้นิดเดียวก็ได้กุ้งได้ปูได้ปูได้ห้อยแล้วครับ ทุกวันนี้ กุ้งห้อยปูปลาลดน้อยไปแล้ว ลดน้อยไปมากแล้ว แต่ก่อนลงมาแป๊บเดียว ที่จุดนี้ก็ได้กุ้งได้ได้ปูไปแล้วครับ อันนี้นะครับ เอาวิธี กุ้งกุ้งกำกรามกับกุ้งกำกราม กุ้งกุ้งกำกราม อ่ากุ้งหัวแข้งบะไรอยากกุ้งหัวแข้ง กุ้งกำกลางครับ อ่าได้ไปเยอะได้ไปเยอะกัน อ่าได้ไปเยอะอ่า วิธี วิธี จับกุ้งครับวิธีจับกุ้ง วิธีจับกุ้งกำกรามครับ อ่าจะพามาชมวิธีจับกุ้งกำกรามครับ วิธีว่าง วิธีว่างลบว่างลบกุ้งกำกรามครับ เอาปลาปลา ปลาอุปกรณ์อันนี้ครับลงไป วางไว้ในน้ำครับวางในน้ำแล้วก็ พรุ่งนี้จะมาจับจับกุ้งครับ การ ป่าชายเลนครับ สิ่งที่ท่านไม่รู้ในป่าชายเลนครับ ในป่าชายเลนมีกุ้งห้อยปูปลาเยอะครับ สมัยก่อนครับปัจจุบันนี้มีมีน้อยเลย สมัยก่อน ในอดีตครับเสียปีพ้นมาแล้วลงมาทีนี้แป๊บเดียวก็ได้กุ้งได้ปูเลยครับ ลงมาตรงนี้จุดนี้ครับ บริเวณสวนผมนี่ ครับ มีคนมา อ่าตอนนี้ตอนนี้ลดน้อยครับทรัพยากรลดน้อยลง กุ้งห้อยปูปลาลดน้อยน้อยลงไปมากครับ อ่านี่วิธีการ ดักจับสัตว์ น้ำใต้ในป่าชายเลนครับ อ่ากุ้งนี่จะได้สักยี่สิบตัวก็ได้ อ่ายี่สิบตัวก็ได้ อ่าทำอาหารได้เลยครับทำอาหารได้ ครับ เป็นตีเพาะปั้นเพาะเพาะฝักสัตว์ใบอ่อนครับป่าชายเลนครับป่าชายเลน ให้เราสมควรอนุรักษ์ทรัพยากรนี้ไว้ครับเพื่อลูกหลานต่อไปข้างหน้าครับ อ่าปูปูครับปู กรมประมงช่วย ปล่อยปูใน ในในคลองลัดลิกีนี้ด้วยครับ จะได้เพิ่มปริมาณปูดำขึ้นมา อ่าตอนนี้มีกุ้งกำกำ อ่ารู้สึกว่า มีมีแล้วครับกุ้งกำกำกำ ครับครับ สำหรับวันนี้ผม นำฐานมาชม บริเวณป่าชายเลน ป่า โคกเจริญครับป่าโคก ป่าโคกเจริญคลองโคกเจริญครับ คลองโคกเจริญ ไปยัง คลองลัดดิกีครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันไหม คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับลาไปก่อนครับ